การเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนจากการกระทำดี-ชั่วของเราเอง <coughs> ถ้าเราทำความชั่วเช่นเวลานี้เราเป็นมนุษย์แต่เราทำความชั่วตายลงไปแล้ว เป็นอย่างน้อยเป็นสัตว์ดิเรกชันนอกจากนั้นตายไปแล้วไปเป็นเปรตเป็นผีหนักกว่านั้นตายแล้วไปจมนรกก็ได้ เราอย่า ไปคิดไปคาดความรู้ให้เกินพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าแสดงไว้ทุกองค์ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี <coughs> นิพพานมีนี่พึงเป็นเสียงธรรมของศาสดาองค์เอก <coughs> ที่ตรัสรู้ขึ้นมาด้วยความรู้แจ้งแทงทะลุไปหมด เป็นความจริงล้วนๆไม่มีคำว่าจอมปลอมแฝงอยู่เลย นี่เราจะเอาความรู้ของกิเลสไปอวดอ้างหรือทัดทานโต้แย้งพระพุทธเจ้า